สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวระยองนะครับ ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายที่เหงาเกิดมาพบครั้งทั้งทีทำไมบนฟ้าลืมเรา ใครคนนี้ที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่ ในการที่เป็นอยู่แต่นานคือบนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน เอาอีกไหมครับ เอาไหมเอ่ย อ่า ในวันที่ฟ้าเป็นใจในวันที่ฝนโปรยปลายคนที่คนคนที่หาแอบมองหาแล้วไม่เหลือใครทางนั้นถ้าเจอคนนั้นเมื่อไรจะกอดเอาไว้ให้นานโอ้ ที่ฉันได้พบสักทีใครคนนี้ที่ฉันต้องการ ร้องได้หรือเปล่า อ่ะจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่ ในการที่เป็นอยู่แต่นานคือบนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน อ่ะ ระยองครับระยองขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ อ๋อมีแค่นี้เหรออ้าวขออีกทีครับระยองขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณครับ ใครคนนี้ที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉัน จะมีไหม ฮะ ที่รักกันสุดท้ายครับมา คนอย่าง ฉันมีใจที่ว่างอยู่รู้ในการที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันบ้างไหม อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน Yeah yeah ขอบคุณแม็กยีนด้วยนะครับที่ มีกิจกรรมดีๆนะครับให้เรามาเจอพี่ๆน้องๆชาวระยองนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอ อีกครั้งหนึ่งครับ คนสุดท้ายแล้วคุณอ๊อฟขอสัมภาษณ์อะไรนิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่าอยากจะให้คุณอ๊อฟเนี่ยฝากผลงาน ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยองนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ผลงานตอนนี้ก็มีรายการอาหารนะครับเป็นรายการ ซี พี Kitchen ครับออกอากาศทางช่อง
อ่าฮะ
True Vision ครับ
ครับผม
แล้วก็มีรายการ Buddy วี เจ ครับผมออกอากาศทางช่อง
อืม
เอ เอฟ Channel ครับ
ขอเอฟ Channel
วันศุกร์นะครับแล้วก็ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้เออสิ้นไม่ใช่สิปลายปีต้นปีหน้าฮะก็จะมีละครซิทคอมนะครับเอ่อชื่อเรื่องว่าท่าประชาฮะ
ต้นปีหน้า อ่าฮะออกอากาศช่อง
ช่องไทยทีวี
อ่า
อ่าเรียกกันน้องสายป่านครับผม
ประกบคู่กันเลย
อันนี้ต้องติดตามดูครับอาจจะมีแย่งกันนิดหน่อยฮะ
ไม่บอก อ่านิดหนึ่งครับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณอ๊อฟด้วยนะฮะมาโอกาสนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวให้คุณอ๊อฟไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการเรียกมาเซอร์ไพรส์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยองนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ